ท็อปจรณใจหายโบกมือลาช่องสามผันตัวเป็นนักแสดงอิสระค่าตัวพุ่ง สามถึงสี่ เท่า ท็อปจรณเปิดใจหมดสัญญาต้นสังกัดช่องสามผันตัวเป็นนักแสดงอิสระงานติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายรับค่าตัวพุ่ง สามถึงสี่ เท่าจากเดิมหมดสัญญากับช่องสามต้นสังกัดเก่าไปอีกคนสำหรับพระเอกมากฝีมือท็อปโสรัตน์และตอนนี้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระพร้อมปล่อยผลงานใหม่รัวๆซึ่งเจ้าตัวได้เผยถึงต้นสังกัดเก่าให้ฟังว่าจบด้วยดีไร้ปัญหาใดๆโดยท็อปเผยว่าผมเข้าไปกราบลาทางคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ผู้บริหารช่องสามเรียบร้อยแล้วครับทางนายก็อวยพรให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจไว้ครับผมอยู่กับช่องสามมาสิบปีแล้วนะครับถามว่าใจหายไหมก็ต้องใจหายแน่นอนครับช่องสามคือครอบครัวของผมครับการออกมาหาประสบการณ์เปิดโลกกว้างไม่ง่ายเลยสำหรับผมแต่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นมากครับละครใหม่ๆก็มีติดต่อเสนอเข้ามาเรื่อยๆครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่และก็ผู้จัดทุกท่านที่ยังนึกถึงผมและเชื่อมั่นในการแสดงของผมนะครับส่วนเรื่องค่าตัวก็เป็นเรื่องของการตกลงและรายละเอียดในการทำงานทางผมและก็ผู้จัดก็จะมีการกำหนดเรทค่าตัวปกติกันอยู่แล้วครับถามว่าได้รับเพิ่มจากเดิมไหมเอาเป็นว่าที่คุยๆไว้ก็ถือว่าเสนอมาสูงกว่าละครที่เคยรับเล่น สามถึงสี่ เท่าครับท็อปเผยสำหรับแฟนๆของหนุ่มท็อปก็เกาะขอบจอรอติดตามกันได้เลยเพราะเร็วๆนี้ต้องมีผลงานใหม่มาให้ชมแน่นอนขอขอบคุณภาพท็อปจรณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ